สวัสดีครับพบกับผมบนทีวีสายหัวตามศูนย์เจ็ดเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาเล่นเกมเซิร์ฟเมื่อกี้นี้เพราะไม่ได้เล่นมานานเลยแล้วนี่เป็น อี พี ที่สองของเรานะ ปิดเสียงแป๊บอ๋อ นี่เรามาเล่นกับเพลงทีวีเกมมิ่งน้องเพลงครับน้องเพลง นี่ นี่นี่นี่ตีไปได้ กับน้องเพลงนะครับ นี่แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรมากแล้วก็ขอรบกวนท่านผู้ชมสักครู่นะครับ เออตอนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกด เดี๋ยวเออก็อย่าลืมกดทืบไลค์กระทืบไลค์ถึงห้าให้ถึง
ร้อย
ห้าร้อยไลค์ก็พอครับแล้วก็ subscribe ด้วยเลยนะครับใต้คลิปเลยครับ เดี๋ยวก็แค่นี้เป็นหนึ่งขอตัดต่อปรับเป็นให้มันเหมือนเดิมก่อน
ลงกดนอนมาหันนะ
ก็กลับมาอีกแล้วนะครับนะ แล้วก็เราเล่นกันตามปกติกันเลยแล้ววันนี้เรามีกิจกรรมกับเพลงครับ เราจะไปตั้งแคมป์อยู่ที่ที่อื่นไปตั้งบ้านที่ที่อื่น เป็นเวลาสองวันนะครับเราค่อยเราค่อยจะกลับบ้าน ไปตั้งอยู่ที่อื่น อะไรวะ ตึ้งตึ้งตึ้งเดี๋ยววงกลม
ได้เก็บของแล้วพี่
เดี๋ยวตอนค่ำก่อนนะเออไปตอนนี้เลยก็ได้ เราจะไปตอนนี้กันเลยนะต้องออกเดินทางไปเอออาจจะไกลอยู่นิดนึงจะไปในเมืองซอมบี้เราต้องเตรียมดาบไปด้วยนะเผื่อซอมบี้ตีตายครับ ต้องเตรียมดาบไปอย่างดีเลยครับ ไปสร้างดาบก่อนโอ้โหหินก็ไม่มีสุดยอด หินกูหินตูหินตู
เอิงเอ้ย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 
ดาบบวกร้อย
นี่คืออะไร
อ่ะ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  So here we go แล้วของผมไปไหนหมดแล้วครับ
แล้วออกทางไหน
ไปไหนไปไหน
ออกทางไหน
แล้วของผมหายไปไหนหมดตอนนั้นทำไมผมมีของอยู่เฮ้ยมันหายไปไหนหมดแล้วครับ
ห้องจะตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน
โดด
อยู่ไหนไหมครับ กล่องนี้ก็ไม่มีถ้ามีที่ขุดก็คงดี ช่างแม่งเลย ไปเถอะไปเถอะ มีแค่นี้ไปแค่นี้ ใช้ขวานตีก็ได้แล้วนะวะ แต่ไม่ได้ไปตัดไม้ด้วย
เท่แต่ผมไม่มีอาวุธ
ไม่เป็นไรพี่ปกป้องก็ได้
อ่ะ
เอาดาบบวกร้อยมาก็ได้ดาบบวกร้อย
ไม่เอาไม่โกง
บ้าบ้า
เดี๋ยวปิดประตูให้
ไม่รู้ว่าจะไปตั้งแคมป์อยู่ไหนแต่ว่ามันจะเอาแบบ
พี่
มันโหด
สเกลตันไม่ใส่ชุดกอเพชร
เฮ้ยไม่ใช่สเกลตัน
นั่นคือซัมเบซัมเบอาฮิโยเฮ
นั่นซอมบี้
เฮ นี่คือตัวเฮียอะไร
เดี๋ยวเขาต้องไปคิดที่ข้อมันทำไมก็ตาย เรามาแล้วครับเราจะต้องการชุดเกราะมันเท่านั้น
ผมมีมาปล่อย
ออกแน่นอนก็ก็
จำดับฟัน เอาเลยครับสองพี่น้องนะตีครับตีเลยครับโอ้โห
ตีแรงชิบเป่งเลยโอ้โห ไม่ตอบอะไรเหรอ ไม่ตอบเลยอะ
ภาคมวยภาคมวย
โอ้อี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 
นั่นยังเรือเลยนะ
เราไปตั้งแคมป์กันกว่าดีกว่านะ
ม้าขาว
ไปนึง
อ่าแดกที่เป๋ง
เออเป็นอ้าวแล้วที่นอนเราอ่ะ
เอา
มื้อนี้จะเป็นคนนิ่ง
ฆ่าแกก็ได้พี่
ไม่ช่างมันเถอะ
แท้น้องอีเคียน้องคิมเนี่ย
ตามถนน
เคียน้องคิมเนี่ย
โอ้ยแหลกที่เป๋ง
ที่ไหนมันสวยๆเข้าไปครับ
ดูวันต้นไม้จะเยอะไปอ่ะอ้าวพี่ติด
เคียน้องคิม จ้ะ
เอามา
เคียน้องคิม
เอาตัวเหรอ
เราจะมาตั้งแคมป์อยู่ที่นี่ครับ นี่ตรงนี้นะครับ อ่าถือว่าดีอยู่เรามาสร้างแคมป์กันเลยแคมป์คงไม่ใหญ่ขนาดไหนนะ
ไม่เป็นยังไงอ่ะ
พี่มีไม้อยู่
เดี๋ยววางก่อนนะ ออกอ่ะออกไงออก
เดี๋ยวเราขอทุบนี่ออกก่อนบังหัว
แค่นี้ก็ได้
อืม
เก็บเก็บของก่อน
เราจะตั้งแคมป์อยู่นี่ไม่ไม่เหมือนแคมป์หรอก เดี๋ยวเราทำผิดหมดเลย
แค่นี้นะ บ้านหลังเล็กก็พอแคมป์หลังเล็กก็ได้
เราลืมเออเราจะมาค้างคืนที่นี่ห้าวัน ในเกม Minecraft นี้นะแฮป
น่ะ
แล้วก็ลืมเอานี้มาด้วยว่ามันต้องใช้ดาบไปเลย
ตักน้ำก่อน
เสียดายด้วย
อ้า
น้องใหญ่ๆนั่นล่ะ
ตรงนี้ก่อนนะ อาจจะดูบ้ามากที่ใช้เกมในโทรศัพท์แต่ก็ใช้ไปเถอะด้วยความสนุก
เมื่อละมาแม่เฮ็ด
เรามีแค่ไหนก็เอาแค่นั้น
เรามีแค่นั้นก็เอาที่ไหน พี่น้าพี่
เอาไหนพี่เอา เอาน้องออกหน่อย
เอาพี่แรก
แคมป์อาจจะไม่ดูใหญ่บ้าง แคมป์ทหารกับแคมป์ทหาร แคมป์ทหารเลยวะ อ้าอะไร
เอา เดินเดิน พี่ทำไมไม่พูดอ่ะเหยียบเลย
เราจะพูดอยู่
ไอ้
แค่นี้ครับ อ่าก็จะสร้างแค่นี้
โอ้คันแขน
ยุ่งแล้วก็อุ่นหน่อย
ชื่อ
นี่ก็จะกันตรงนี้ไว้เลยให้ตัวอะไรเข้ามาไม่ได้ แค่แต่ซอมบี้นะนะนะ
ป๊อบยุ่งกัด
ปิดตรงนี้ไว้ คันปะยุงกัด ใครมีกล่องคราฟเนี่ยไม่มีใช่ไหม
มีกล่องเยอะ
อ่าวางไว้วางไว้วางไว้
มีแต่กล่อง
เอา
เป็นมะเขือ
เอ๋
คิม
ว่าเตี๋ยว
เคียอันคิม
อ้าวเอาขวานไปตำเบื่อ ตึงตึงตึงกระตึงกระตึงตึงตึง เอามาแค่เดียว
พี่ขอไม้เหรอ
เข้าในคอมแม่งลำบากจริงๆครับ โอ้ยวางไว้ วางไว้
ขอความหมาย
เมืองน้ำพุ่นนะลูก
ไว้ทำ pickaxe ก่อนนะครับ
โอเค โอเค
เอเคเลยครับ
เดี๋ยวผมจะกิน อย่าง
แล้วกลับไปที่ไปเอาที่นอนดีไหมครับวันนี้ไอ้สันนี้
ไม่ไม่ไม่ เราจะไม่นอน
ไหมไทยลูก
อ๋อ ก็แล้วแต่
ขอมอย
เออไม้เอาไป แล้วเป็นไงเอาทิ้งแบบง่ายๆนี่
โอ้ย
เราทำเหมืองก่อนครับ
กันบอกหัดไว้
ตรงนี้เป็นตรงเช็คซอมบี้ดีไหม
ชิบชิบชิบ
เราจะข้ามแล้วจะข้ามแล้ว
โอ้ what the perfect
แล้วนะครับ
มีเสียงอะไรก็รบรบกวนไปหน่อยครับ
แล้วจะมีเสียงอะไรอ่ะลืมพูดอะไรอีกแล้วถ้ามีเสียงอะไรรบกวนเข้ามาก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ
และมันจะค่ำแล้ว
ไม่มีห้องแค่เกมแค่โทรศัพท์ก็แค่อยู่บ้านตามปกติเพิ่งจะเลิกเรียนมาไม่นานนี้ครับ
ที่ประโยชน์ไปจากเกมนะครับ
อ่า อ่าฮะ ตีมาเท่าไหร่แล้ว เยียบยี่สิบพอทำเตาเผาอะไรได้หมดแล้ว
จะกินเทพนะ นั่นมันจบคลิป
เข้าไปในห้องก่อน
มันจบคลิปของ เค คือ ขอตัวรักใช้
อ่าแล้วก็วางนี้ไว้เลยนะครับแล้วก็ อึบ
โอ้มองไม่เห็น
ก็ดาบมาเลยนะครับ
เรื่องน้ำท่วมมัน
แล้วก็แค่นี้แหละเออก็ทำเตาเผาฟ
ตอร์ปิโด
อ
เซฟจูน
แล้วก็เอาเตาเผามาเลยนะครับ เจอเตาเผาเตาเผาเตาเผา
ไปหาที่เบี้ยพูดเนี่ย มันตายละ
อ๋อเรายังไม่ทำเรายังไม่กดมาผมลืมเลย
อืม อยากอยาก เนี่ย
ฉันขอตัดต่อสักครู่นะให้มันเช้าก่อนแล้วก็มาคุยกันใหม่นะ ผมคิดว่าเราไม่ตัดต่อให้เช้าดีกว่าครับตอนนี้ก็ค่ำอยู่นะครับ เออค่ำอยู่นะครับ ท่ามกลางซอมบี้อะไรเยอะแยะ ไม่น่ามาเลย
ออกล่ากัน
เราออกล่าซอมบี้กับ น้องเพลงเกาะครับ
แน่นอน เสียทางแล้ว
ลูกจะไปไหนดีนะครับ
ไปข้างหลังก่อนนะ เฮ้ย ตรงนี้มีเหมืองอ่ะ
แน่เราจะไป
เหมืองอะไร
ถ้ามีเหล็กก็ดีนะ
เฮ้ยขี่พูดยังไงขึ้นมาลูก
มามา เดี๋ยวเราขอไปเหมืองสักครู่แต่ต่อสักครู่ต่อต่อแม่งโคตรเยอะแล้วขอโทษทีด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงถ้ำอ้าวมืด อ้าวไฟก็ได้เอามาสุดยอด
เออขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวขอไปบ้านก่อน เออไปค้าไฟก่อนแล้วก็ต้องตัดไม้อะไรโอ้ ไม้ เกียรตัดวะ
ไว้หนึ่งชิ้น โอ้ spider
อือหือ
โอ้ซอมบี้
เฮ้ยมาช่วยหน่อยช่วยหน่อย อ๋ออ๋อ
ตัวใครตัวมัน
อ่า เรามาค้างคืนตรงนี้ คลิปนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ เออก็ใกล้ที่จะจบคลิปเลยนะใน อี พี สองของเราครับ อ๋อ ไปลงไป เออเออใครตีใครตี ควายเอ้ย
Spider spider spider
แม่งเอ้ย เว้ยโกรธละ
จบที่ยังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจบอยู่เป็นหนึ่ง เดี๋ยว
ไม่จบเลยไหม
เดี๋ยวเป็นหนึ่งขอไปห้อง เดี๋ยวจะเข้าห้องแล้วก็ปิดประตูห้องไว้
อ้าว
น้องเข้ามาเข้ามา
ขาหัก ขาผมหัก
แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอก็ขอมีเพียงแค่นี้ก็จะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะฮะ
อยากเล่นระบบครับ
สำหรับใครที่ เอ่อสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ก็แล้วก็อย่าลืมกดทื่อแล้วก็กดไลค์อะไรเลยนะ แล้วก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ